ไม่เจอเจอฉัน อยู่กับ
สวัสดีครับ
มีแต่เศร้าอยู่กับเขาเธอ
ไอ้ผัด ห้าห้า
ไอ้วิวแฟนวิว
อ๋อ
หล่อ
ไอมิวที่ฟันหน้ามันไม่ค่อยดีอะ อ๋อ
I've done this a thousand times. In virtual reality.
ได้
งาขวาขา
ค้างว่ะ
ไม่จำไม่เลยเหี้ยบอกกูเรียน ดูเพื่อนรักกูก่อนเนี่ยไอ้เล็กอะเห็นว่าเรียนเลย
ร้องเพลงร้องเพลงเป็นปะเนี่ย มึงร้องเพลงเป็นเปล่า
First blood.
เหี้ยเล็กเหี้ยต่อย้ำอีก
จิ้มไปแล้วเหรอ
Double kill.
ยาโกะดังกูยาโกะดังกู
โอ้ย
Double kill.
พี่ทำอะไรแล้ว
Triple kill.
หัวหัว
มึงเล่นอะไรอ่ะมึงกล้าอ่ะเหี้ย
เฮ้ยพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยว
มึงจะงัดหัวทำไม โอ้
เฮ้ย
เอ๊ะไอหมีไอ้อ้วนไอ้อ้วน เล่นไรเราเล่นไรมึงเล่นไรเหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตบเดี๋ยวตบหัวหักหัวแหกเดี๋ยวแพ้กันเดี๋ยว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  ทำไมไงเหี้ยเดี๋ยวกูฟาดหน้าหักอย่าอย่าอย่า อีบอกไอ้ไก่เอ้ย กูได้ค่ะวอนเออน้องอย่าอย่า เอาเอาตีเล็กกับซูลี เราแตกเหี้ย เฮ้ยพี่ทำไร
First blood.
เนี่ยอะไรเนี่ย
ตอนลูกกูแม่งเออจับ
อย่ากัดกัน ยัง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  ขอของหน่อย ตบไอ้เหี้ย ใคร มึงเล่นไรมึง
เจอกันตอนที่ได้สักตา
หรอ ไอ้เหี้ยแรง
มั้งนะ มา
เล่นทนาย
ตานี้ก็แพ้
ฉลาดหรือเปล่า
ไปเจอกันตาหน้าเลย
โอ้เป็นไหมเรา
ตานี้ก็เปิดมาด้วยดีนะครับ เริ่มตาใหม่มา ตาที่แล้วแพ้นะครับ เนื่องจากมีคนแหกปาก ไม่เชื่อสะถามเบอร์ 2ได้เลยนะครับ ว่าตาเมื่อกี้มีคนแหกปากเลยแพ้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อไม่ได้พลาดการรับชม
พี่ตัวเดียวพี่ยูกู กู พี่โสพี่ฟ้า
First blood. Double
2-0
เธอเหมือน
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง
ขอของ
แห่งสายน้ำยำเย็น ยังดังกว้างกว้าง เฮ้ย สายใยกับใครอ่ะพัด
เฮ้ย
เออ
มีพลังด้วยยิ้มมานี่ ลูก พี่บอลเฉยๆเราเฉย
ตัวตายเลย
ไล่อ่ะก็อย่าเสียบก็ได้
ตัวตายสิค่ะ
ไม่กลัว
มันไม่รู้ว่าเสียแม่ลงไปดิ
Double kill.
ได้
เฮ้ย เฮ้ย
ตายป่ะ
ไปเอาน้ำแข็งมาด้วย
จะแค่นี้น่ะ
หลังบ้าน
เสียใจด้วย
นิ้วลูกกลัวตายอ่ะเรื่องเอาน้ำแข็งเนี่ย
ไม่ได้ว่า
ทำว่าอะไร
ไข่เจียวกับต้มจืด
เฮ้ยมีซอสมะเขือเทศบอ
ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้นะว่าตอนมันจะเท
ไอ้โตมันจะมีอยู่แต่หนวด
ตัวมันกินหมดเลยแหละ
แล้วก็ดวงดีนะครับสุ่มได้ไอวออบัง
ไอ้พี่ นี่แบบนี้
ไม่มาเทข้างมาที่แพง
ไอ้เนี่ย เอาชี้เอาชี้เอาชี้
ตังอ่ะ
แน่แน่
ตังก็ไม่มีจะกินโอเค
ขึ้นมาดิ รีวิวไอวออาบัง
ยังไงอะกูไม่เป็นห่วงแตกแล้ว
First blood.
เดี๋ยวมาดูรีวิวไว้วอลอามังนะ อามังขายวอลเอง
ลบลบลบ
ลงทุนให้ก่อน
ลบไปก่อนที่ลูกเร็ว
ลงมาแล้วส่งส่งไว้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  ไว้ ขึ้นไป
ให้พี่มาเย็นป้าพัดลมไหม
เย็น
ขอของก่อนยังไงเราก็ไม่ไหวพี่ ไม่รู้อาจจะไหวไม่รู้มาแล้วเปิดก่อน อะไรตรงนั้นสวยสวยสวยนะสวยอะปุ้มรู้ปะ ไปจับเลยพี่ อย่าเพิ่งไป เจ็บจัดล่วงล่วงล่วง
แตกแตกแตก โอ้แม่งเอ้ยจะแตกแล้ว ต้องใส่เบอร์สี่อยากมีปัญหาวะ
Double kill. Double kill.
เฮ้ย ไอ้พัด
ล่วงจ้ะ
เจอกันเกมหน้า เริ่มมาที่ตานี้แล้วก็จะเจอจี้ตึงเราจะดันยัน กี่ดาวดีวะ
500 ดาว
เฮ้ยเราจะดันยัน diamond 3เลยนะ หรือ diamond 2 3เลยดีกว่า
ก็ตอนนี้นะมัน
ไม่กูแต่กู3ไง ไอ้แต่กู2ไอ้แต่กู1กูยังไม่ขึ้นกูยังไม่ขึ้นกูยังไม่ขึ้นเลย อุ้ยตรงกูเจ็บเลยว่ะ
First double kill.
กะหรี่แม่งจังเลย
แตก
กะหรี่ กะหรี่แม่งโยนเกมว่ะ กะหรี่แม่งไม่น่าจะโยนเลยนะหรอก
ลูก
มันก็ไม่มาเลย
ตอนนี้มีหวังชนะวะ
กะหรี่อะ
อุ้ยทุกคนเราจะขึ้น Diamond 3กันแล้วนะครับ แต่ตอนนี้เราอยู่ Diamond 1
มาสอง
หนึ่ง
สอง
ขอบคุณนะ
ชุดลังกระดาษ ตรงผม ไดโนเสาร์ เอ้ยไม่ใช่ดิ ทรงผม เอ้ย ส่วนบน ฮิวมังกะซอ
ไอ้อยู่ในมือมันจะซิกธรรมดา
ส่วนกลาง
ตอนนี้กูมันเป็นสตาร์กูมันแยกกัญชา ดูดน้อยไปเลย
ไอ้ค่อยโค ส่วนเท้า แร็ก
First blood.
มาที่อยู่ในมือว่าชีวิตก็ธรรมดาเราเป็นแค่คน แต่ตอนนี้เรามาเป็นซ่า เราเอาแค่กัญญาแต่ไม่ได้คิดอะไร
ไม่มีหรอกไม่มี
เพิ่งไปเมื่อแสงก็บินมา ตอนก็คือพวกเราไม่นอน พวกเรานั่งกันยันเช้า ตัววางของทีมจะเป็นยังไงไปดู
เฮ้ยยี่บัง ห้องไหน ไม้ที่อยู่ในมือมันสติ๊กเกอร์ ใครอ่ะมันอยู่ในมือกูก็ไม่รู้มันก็ธรรมดาเว้ย
วายที่อยู่ในมือไม่ใช่ซิกก็ธรรมดา ผมเป็นแค่คนธรรมดาแต่ตอนนี้ผมมาเป็นลา พอผมเป็นลาผมก็เจาะจมูก ฮะ หัวโล้นเลย ความรักของ Free Fire นะครับ ซองผม
ไม้อยู่ในมือมันสติ๊กเกอร์
อ่าฮะ
ไม้อยู่ในมือก็ธรรมดา
มาทุกคน เซตนี้คือเซต นักแข่งอายุโอเคใช้นะครับเซตเนี้ย
Double kill.
เฮ้ยรอก่อนรอก่อน
นี่เราผู้หญิง
โอ้ตรงเนี้ยแม่งเอ้ย
Triple kill.
เดี๋ยวพี่แดงเดี๋ยวพี่แดงเดี๋ยวพี่แดง
แพ้
Ace.
แบกนะ
แดงนะ
เนี่ย
รับทราบ
อินเดียมีอะไรวะนิวเคลียร์ตั้งหลายอัน
ขอของหน่อย
หลักร้อยอะ ระเบิดนิวเคลียร์ที่แบบ
ของหน่อยของหน่อย
นี่ครับ ฮิวมังกรซอหัว เสื้อเอ็ก เสื้อเอ็กโคเอ็กโค รองเท้าแล็ก
เล่นมาเนาะ
โอ้แม่ง กดไอ้นั่นไม่ทันน่ะ กดโอไลออนไม่ทันถ้ากดทันก็รอด
ห้องเปล่า นี่เราตรงเนี้ย
เฮ้ยมึงจะเกะกะทำไมวะ แตก
Triple kill.
แม่งมีดีแต่เติมจัดเลย
เอาดีเขาเล่นก่อน
โอ้ย ไม่อยากเลี้ยงหมาเลย
โอ้ยเหี้ย
มึงจะหาทำบ้าอะไรเล่า
ไปท้องพี่มูมา
ครั้ง โอ้ โอ้เพไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ
ระเบิดดิ
ไป
ไปไล่ช่างแม่ง